สวัสดีครับพบของครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับวันนี้มาเวลา ผิดปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะ ถ้าว่างช่วงนี้ก็จะจะรีวิวช่วงนี้แหละนะครับอ้าววันนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด อ่า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ครับผมตั้งชื่อว่าพลังแห่งความมุมานะกลุ่มนี้ไม่มีใครขอนะครับเป็นกลุ่มที่ผมทำขึ้นมาหลังจากที่มาไล่เรียงว่าเอ๊ะกลุ่มไหนมันไม่มีนะกลุ่มไหนไม่มีก็จะทำเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆเมื่อสักครู่นี้พูดไปประมาณเกือบห้านาทีแต่พอดีว่าไมค์มันหายนะครับไม่มีเสียงนะ <laughs> ก็เลยอัดคลิปใหม่นะครับเอ่อเสร็จจากกลุ่มถ้าผมไล่ๆไปถ้าจริงๆมันมีเหลือเยอะนะครับประมาณเกือบร้อย ร้อยกลุ่มนะกลุ่มเลขสามตัวเนี่ยแต่ว่าคนไม่ค่อยสนใจ ผมก็จะไล่ให้มันครบยังไงก็ทำเลขสามกลุ่มมายาวนานและแล้วก็รีวิวให้ลูกศิษย์ในชั้นเรียนนะครับ นานแล้วนะครับก็จะทำให้มันครบอ่ะให้ได้นะครับถ้าครบเสร็จเรียบร้อยยังไงก็จะค่อยๆขยับขยายไปในเรื่องของสี่ตัวแต่สี่ตัวเนี่ยผมขอแบบว่าไม่ไม่ได้เอา เอ่อเยอะมากนะผมเอาเฉพาะหยิบจับเฉพาะกลุ่มที่น่าสนใจนะครับไม่ได้เอาทุกกลุ่มนะ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องสี่กลุ่มอะไรผมจะ เป็นคำอธิบายย่อๆแล้วกันแต่ผมจะ คัดก่อนว่าจะคุยเลขสี่กลุ่มนี้ยังไงแต่ถ้าเป็นในชั้นเรียนผมว่ามองกันออกอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเรามีตารางเทียบตำแหน่งต่างๆนะครับเอาไว้ไว้มองได้นะอ่ะโอเคนะครับ มาพูดถึงเลข กลุ่มนี้กันนะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวขอดูว่าในชั้นเรียนได้หรือยัง อ่าเมื่อกี้เด้งมาแล้วมันหายไปนะครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เลข กลุ่มนี้นะครับ เกิดจากเลขคู่สอง สองคู่มาเจอกันก็คือศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง กับหนึ่ง เจ็ดนะ ศูนย์ หนึ่ง กับหนึ่ง เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่งเนี่ย จุดเด่นของเลขคู่นี้ผมมองว่าอยู่ที่การตัดสินใจหรือว่าอยู่ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในลักษณะของตำแหน่งในเบอร์ก็ผมว่าอยู่ท้ายๆเบอร์อะ เพราะเขาเป็นคนที่หนึ่งไอเดียเขาดีสองเขามีความชัดเจนในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกิดว่าเขาคิดว่าจะต้องทำอะไรอ่ะ มันจะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วว่องไวเลยนะครับ สำหรับเลขกลุ่มนี้นะ แล้วมาเจอกับหนึ่ง เจ็ดเนี่ย อันนี้เขาเด่นเรื่องของวิธีการทำงานที่ค่อนข้างจะละเอียดมีอะไรที่มันความชัดเจนคือเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าจะลงมือทำอะไรแล้วนะมันต้องเน้นชัวร์ นะถ้าเกิดว่าจับแล้วมันต้องคือเวลาเขาทำงานเขาต้องเป็นของที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ว่าเอามาพูดเอามาอารัมภบทอะไรพวกนี้คือเขาต้องดีเทลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวงานนี่เขาทำได้หมด เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่สามารถเริ่มจากงานเล็กๆไปสู่งานใหญ่ๆได้เลย ไม่ต้อง คือไม่ได้เกี่ยงว่าจะต้องทำเริ่มต้นแล้วต้องทำตอนท้ายอะไร ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์ตรงที่ว่าไอ้ศูนย์หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาเด่นเรื่องของการคิด แล้วก็ นำไปใช้ นำไปใช้ แต่ว่าไม่ได้เด่นเรื่องของการลงมือทำแบบยาวๆอ่ะ ถ้าใครได้ศึกษาตัวตัวเลขเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจะจะทราบว่าศูนย์หนึ่งเขาจะมีจุดด้อยคือทำอะไรไปแป๊บเดียวแล้วเขาจะหยุด แต่พอมาเจอกับหนึ่งเจ็ดเนี่ยหนึ่งเจ็ดเป็นเลขที่ทำได้เรื่อยๆทำได้เรื่อยทำงานยากงานอะไรพวกนี้ทำได้หมดแต่เลขยันใหญ่ ผมเลยมองว่าพอมารวมกันปุ๊บเนี่ยเวลาที่เขาสะท้อนออกมาจึงเป็นแนวทางที่ทั้งเริ่มต้น แล้วก็ลงมือทำได้ในระยะยาว ก็คือเหมือนทำอะไรได้แทบจะทุกอย่างผมถึงบอกว่าเลขกลุ่มนี้คือเลขกลุ่มของพลังแห่งความมุมานะ นะครับอันเนี้ย มองในมุมดีนะแต่มองในมุมด้อยของเลขกลุ่มนี้คือคนคนเลขเนี้ยเวลาทำอะไรแล้วเนี่ย มันจะต้องทำให้ได้ทำให้จริงจังทำตลอดเวลาแล้วมันจะต้องแบบ จะต้องเป็นแบบนั้นเสมอถ้าไม่ได้แบบนั้นก็ไม่เอาก็ไม่ทำแล้วก็ จะตัดบทไปเลยไม่ได้สนใจใคร นะ เนี่ยข้อด้อยเป็นตรงนี้แล้วก็งานที่ทำมักจะจริงจังแบบทำจนแบบเหนื่อยสายตัวแทบขาดก็ยอมทำอ่ะ เออมันเหนื่อยมากอ่ะ นะครับเหนื่อยมากนะครับอ่ะเรามาดูแบ่งเป็นด้านๆจะได้พอมองภาพออกนะครับ ผมขอมองเป็นเรื่องของบุคลิกภายนอกก่อน บุคลิกภายนอกอยู่แถวสามตัวหน้านะครับสามตัวหน้าหน้าเนี่ย หรือจะเคลื่อนมานิดนึงก็ได้นะครับสักตำแหน่งสองตำแหน่งเนี่ยกลุ่มเนี้ยถ้าอยู่แถวหน้าๆจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง ดูมีความมั่นมั่นดูมีความมั่นใจเป็นคนเป็นตัวของตัวเอง ถามว่าแต่งตัวก็ผมมองว่าแต่งตัวก็ชัดเจนนะ คือเลขที่ดูมั่นๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเราจะรู้ว่าเขาทำอะไรแล้วก็พอเห็นยังไงก็จะเห็นอย่างนั้นอย่างเช่นแต่งตัวแบบแบบทหารธนาคารแม่ค้าพ่อค้าคือมันไม่จำเป็นว่าคุณจะจะต้องแบบว่า เออเป็นดาราสมมุติว่าสมมตินะผมสมมติที่คุณจะเห็นเลขกลุ่มนี้ว่าเอ้ยมันไม่ได้มีความสวยความหล่อหรือเลขอะไรที่มันสะท้อนเรื่องของการแต่งตัวดีเลย ถ้าเกิดเขาเป็นดาราแล้วเขามีเลขเนี้ยแล้วเราไปเจอคนเนี้ยส่วนใหญ่แล้วบทที่เขาจะได้มักจะเป็นบทที่ความน่าเชื่อถือความน่าไว้ใจอ่าความดูมั่นๆหน่อยอ่าอาจจะเป็นพวกนักแสดงออกเป็นเชิงแบบภาพลักษณ์แบบนิ่งๆอ่าหรือจะกลายแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบดุนะ จะเป็นเชิงแบบมีความมั่นในตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบสไตล์เนี้ย ผมถือว่าก็ ก็เป็นแนวของเราเองแนวเงียบๆอ่ะแนวเหมือนพวกเจมส์บอนด์สายลับอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเออก็ประมาณเนี้ยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเป็นถ้าเราถามว่าเลขดึงดูดแบบเชิงแต่งตัวดีอะไรเงี้ยแบบ ออกมาจากหนังสือแฟชั่นอะไรก็ไม่ใช่แบบนั้นนะอ่ะโอเคส่วนที่สองก็คือถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้มาอยู่ในส่วนของแถวกลางๆวิธีการทำงานผมบอกแล้วว่า กลุ่มเนี้ย ถ้าพูดถึงวิธีการทำงานที่จริงจังและตั้งใจอ่ะกลุ่มเนี้ยชัดเจน งานละเอียดงานยากงานอะไรทำได้หมดเลย นะครับเก่งมากๆนะครับเก่งมากๆแต่ข้อด้อยก็อย่างที่บอกคือถ้าเขามองแล้วว่าคนอื่นที่อยู่ใกล้เคียงเขาไม่สามารถทำงานที่เกี่ยวกับรายละเอียดลึกๆหรือว่าขยันทำตลอดเวลาเหมือนเขาได้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ไม่รับดีกว่า ไม่เอา ขอทำคนเดียวดีกว่าถ้าจะให้ทำตรงนี้ขอทำคนเดียวเลยดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเป็นผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างเวลาทำอะไรผมจริงจังผมชอบคนที่มีเลขลักษณะแบบเนี้ย เวลาทำงานอ่ะ ถ้าแบบอิเล็กเคขาอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่คือไม่ทำด้วยกันเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้คือความชอบส่วนตัวอันนี้ผมมองในมุมผมนะแต่บางคนก็ไม่ชอบไงที่แบบเฮ้ยมันต้องจริงจังมันต้องหนักตลอดเลยเหรอโครงการงานต่างๆที่เข้ามาก็ต้องมียืดหยุ่นบ้างสิคนนี้ถามว่ายืดหยุ่นได้ไหมส่วนอะไรส่วนใหญ่แล้วที่ยืดหยุ่นก็เพราะว่ามันมีอุปสรรคปัญหาเขาจะแก้ปัญหาณตรงที่มันมีปัญหาในงานที่ทำแต่เขาจะเป็นคนที่ ไม่พลิกขนาดว่า เฮ้ยยังไงก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณนั้นไม่ใช่คนยังไงก็ได้อะแต่มันต้องมีข้อที่ต้องแก้ไขจริงๆนะครับ ถามว่าข้อด้อยอย่างคือมันเหนื่อยครับหนักแน่ๆทำจริงจังขนาดเนี้ย <laughs> เออรายละเอียดดีเทลเยอะขนาดเนี้ยเหนื่อยและหนักแน่ๆอ่ะโอเคเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับในในสามอ่า ในเบอร์โทรศัพท์ก็คือเรื่องของ การตัดสินใจ ถ้าคุณมองในเรื่องของความตั้งใจเด็ดขาดมั่นใจในตัวเองจริงจังตั้งใจนะครับรายละเอียดเยอะดีเทลเยอะตัดสินใจแบบ หนักแน่นมากๆเลขนี้ตอบโจทย์ ทั้งศูนย์ หนึ่ง เจ็ดและเจ็ด หนึ่ง ศูนย์แต่เจ็ด หนึ่ง ศูนย์เนี่ยจะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าเขาคิดได้เร็วกว่า เขาคิดอะไรออกมาง่ายๆได้ง่ายกว่าคือมันหัวมันไบรท์กว่าแต่ถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเนี่ยค่อนข้างจะคิดอะไรย้ำคิดย้ำทำแล้วก็คิดรายละเอียดดีเทลเยอะกว่าแต่แน่นอนทั้งสอง กลุ่มเนี้ยมันจะได้เรื่องของความเด็ดขาด นะครับได้ของความเด็ดขาด แต่ถ้าเป็น เจ็ด หนึ่ง ศูนย์เนี่ยนิดนึงที่ว่าเขาจะคิดแบบมันหัวไวก็จริงแต่คือมันจะเป็นแนวของเขาเองอาจจะไม่ได้ค่อยฟังใครเออเรื่องด้อยเรื่องนึงคือเขาไม่ค่อยฟังใคร อ่าเขาไม่ค่อยฟังใครนะสำหรับ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะแต่ถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนี่ฟังหมด แล้วก็จะค่อนข้างช้านิดนึงแต่ว่าพอตัดสินใจอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหดูมันหนักแน่นมากนะครับแล้วแต่คนชอบนะถามว่าเครียดไหมก็แน่นอนครับมันต้องมีความเครียดอยู่แล้วในลักษณะของแนวทางของเลขที่มัน เป็นของตัวของตัวเองแล้วความจริงจังขนาดนี้มันก็ต้องมีเครียดอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่า มันดีกับงานไหมผมมองว่าถ้ามองในแรงงานที่มันจะต้องอาศัยความตัดสินใจอะไรที่มันยากๆนะ ผมว่า โอเคนะ อืม เออ มันโอเคยังไง เดี๋ยวไปดูในเรื่องเสริมเรื่องอื่น ก็คือเรื่องของการเงิน เลขเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของการเงินเขาล็อกเป้าแล้วเขาต้องได้ เรื่องการหาก่อนนะ ล็อกเป้าแล้วต้องได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเก็บ อ่า การเก็บเนี่ย ผมมองว่า โอ้โห รายละเอียดจะออกยังไง ออกยากนะ บางคนเห็นว่าศูนย์เนี่ยอาจจะแบบ โอ้โห ศูนย์มันคือความไม่แน่นอน แน่นอนละมันคือความไม่แน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขา อย่างที่ผมบอกเวลาหาเงินเขาจะล็อกใช่ไหม แล้วเวลาจะเก็บเงินเขาจะล็อกว่าเขาจะเก็บเท่าไหร่ จะเป็นอาการแบบล็อกว่าจะเก็บเท่าไหร่ ถ้าเก็บสมมุติว่าเขาหาเงินได้สักเดือนนี้ได้สักห้าหมื่น เขาล็อกว่าจะเก็บสักสามหมื่น เขาก็จะเก็บสามหมื่น ซึ่งมันอาจจะขยายไปการ ไปว่าอาจจะมากกว่าสามหมื่นก็ได้ แต่สามหมื่นนี่เก็บแน่ๆ มันอาจจะมากกว่าสามหมื่น แต่ว่าไอ้สองหมื่นคือว่าจะใจใช้ คือถ้ามีเรื่องใช้เขาใช้เลย แต่ถ้าแต่ก็เกินในในในลำดับในผมว่าหาได้ห้าหมื่นเขาก็ใช้ในช่วงสองหมื่นถ้าหมดก็คือหมด แต่มันมีโอกาสที่จะเหลือไง สมมุติอันนี้สมมุตินะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องจำนวนนะ สมมุติถ้าเขาจะเก็บมันเก็บได้ นะครับ มันเก็บได้ เรื่องเก็บผมเลยมองว่าโอเค เรื่องหาก็ดูตามเป้าแล้วกันว่าตัวเองคือเขาต้องทำงานหนักอ่ะคือมันเลขทำงานแล้วได้เงินอ่ะ ต้องตั้งใจทำแล้วก็ดูว่าความเหนื่อยยากอะไรพวกเนี้ยคุณไหวไหมถ้าคุณไหวก็โอเค เพราะว่า มีเลขเจ็ดยังไง big project หรือว่างานที่มันใหญ่มันยากมันหนักอ่ะมันได้แน่นอนนะครับอ่ะเรื่องการเงินแล้วสุดท้ายเรื่องความรัก เอ่อถ้ามองถึงเรื่อง <laughs> เรื่องของความ รักใครรักจริงอ่าจริงจังอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเจอคนที่คลิกอ่ะอ่าใช่เนี่ยได้แน่นอนแต่คือเขาเป็นคนแข็งแข็งอ่ะ เป็นคนมั่นมั่นอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนตามใครอย่างเงี้ยสไตล์จะเป็นแบบนั้นมันก็เลยไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของความรักในเชิงอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจคือคนที่อยู่รอบเขาหรือว่าคนที่เป็นคู่รักเขาอ่ะต้องเข้าใจเขาอ่ะ เขาจะมีเวของเขาเองอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเวเขาอ่ะก็ผ่าน นะก็คือหมายถึงเขาไม่ได้เป็นคนแบบโรแมนติกอะไรนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าเขารักอ่ะเขารักจริง เออมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความอ่อนโยนความทนุถนอมการแลกเปลี่ยนอะไรไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราเข้าใจสิ่งที่เขาเป็น โอเคเขาก็รักเราแล้วเขารักใครรักจริงรักนานด้วยนะครับ ก็พิจารณาแล้วกันนะครับว่าเราชอบเลขกลุ่มนี้ไหมนะ <laughs> ก็น่าจะครบถ้วนนะครับในทุกมุมมองของเลขกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ผมมองว่าเป็น เลขกลุ่มแห่งความมุมานะถ้ามุมานะเลขเนี้ยถ้ามีความตั้งใจด้วยนะ เลขเนี้ยสุดแน่นอนงานไหนมาเลยจับได้ตลอดแต่ถ้า แบบ สมมติว่าคุณอยากจะปรับสมมติคนชอบเขาว่าปรับเอาเลขที่มัน เคยเหลวๆมาก่อนมาใช้เลขกลุ่มนี้จะโอเคไหมผมมองว่าก็ต้องดูที่เจ้าชะตาด้วยว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะ มุ่งมั่นหรือยังถ้าเขามุ่งมั่นมาเลขนี้ผมว่าก็โอเค นะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนแล้วก็ทาง Channel YouTube นะครับทางชั้นเรียนแบบไลฟ์สดก็ มันอาจจะไม่ได้เวลาเหมือน YouTube นะ YouTube เนี่ยอาจผมจะตั้งไว้ประมาณ เจ็ดโมงอ่ะ เจ็ดโมงพอไลฟ์สดเสร็จก็จะมัน เจ็ดโมงเช้านะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้มาทุกวันนะครับ ผมต้องเตรียมเนื้อหาที่จะเตรียมเรื่องที่มาพูดว่าเออจะพูดอะไรยังไง ก็จะพยายามมาบ่อยๆนะ สัปดาห์นึงอาจจะสัก สองสาม ครั้ง เพื่อไม่ให้ช่องมันลดเนื้อหาลง แต่ว่าเนื้อหาที่อยู่ในของเก่ามากันแทบจะหมดแล้ว จะไล่ให้มันครบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่อง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ